ลองดูกันนิดนึงนะคะ ปีศาจอยากจะมาบอกอะไรกับพวกคุณในวันนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะ เดี๋ยวขอหยิบจับสับไพ่กันนิดนึงนะคะสำหรับ Card of the Day โอ้โหมาเป็นกระบี่เลยนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ ก็เขาอยากจะบอกว่าวันนี้นะมีอะไรที่อยากจะบอกกับคนที่เข้ามาชมคลิปอันนี้บ้างนะคะ คลิปสั้นๆอันนี้ โอ้คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย How fast เหรอคะ เขามาพูดถึงเรื่องราวของ What walls have you built คุณกำลังสร้างกำแพงอะไรหรือเปล่านะคะ ล้อมรอบตัวคุณอยู่นะคะ Some of these defenses may no longer be need จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้จำเป็นเลยค่ะ คุณอาจจะไม่ต้องสร้างกำแพงอะไรเลยนะ ใช้ชีวิตแบบ flow ไปตามสถานการณ์ได้เลยนะคะ อย่าสร้างกำแพงขึ้นมาค่ะ บางครั้งคุณอาจจะพลาดจุดอะไรบางอย่างที่มันสำคัญกับชีวิต หรือว่ามันเป็นจุดที่คุณแบบแทนที่คุณจะได้ประโยชน์จากมัน แล้วคุณไปสร้างกำแพงไว้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้พบสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ หรือแม้กระทั่งคนดีๆ ก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับปีศาจ of the day นะคะ Card of the day วันนี้ค่ะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ